นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เปิดเผยว่ามีคนไทยเป็นจำนวนมากที่กลายเป็นเหยื่อ ซึ่งถูกใช้เป็นหนูทดลอง ในการทดสอบอาวุธทางดาวเทียมสอดแนม V ทู K Mind Control เป็นการตรวจสอบระบบประสาทจากระยะไกล อาร์ เอ็น เอ็ม ซึ่งใช้คลื่นความถี่ต่ำมารบกวนสมอง หรือการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมสั่งการในระบบคลื่นสมองของมนุษย์ทำให้กระทำการอย่างใด ๆ ไปโดยที่ตนเองไม่รู้ตัว ซึ่งสร้างความเดือดร้อนและปริวิตกให้กับผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นหนูทดลอง โดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนทำให้เสียการเสียงานทำงานไม่ได้ ซึ่งหลายคนได้ไปกระทำความผิดจากการถูกสั่งการผ่านเทคโนโลยีควบคุมคลื่นสมองดังกล่าว จนถูกคุมขังในราชทัณฑ์ไปหลายรายแล้ว การกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง ขัดต่อปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ และขัดต่อประมวลกฎหมายอาญาของไทยอีกด้วย ซึ่งการกระทำดังกล่าว มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการทดลองอยู่ในขณะนี้กว่า สองพัน ราย มีทุกสาขาอาชีพ ทั้งพ่อบ้าน แม่บ้าน คนทำงานออฟฟิศ หมอ พยาบาล อาจารย์ นักศึกษา เกษตรกร เป็นต้น ซึ่งกรณีปัญหาเหล่านี้ หน่วยงานในประเทศต่างปฏิเสธการรับรู้รับทราบความมีอยู่จริงของการทดสอบอาวุธทางดาวเทียมสอดแนมมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็น กสทช สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ กระทรวงสาธารณสุข สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และหรือฝ่ายความมั่นคงของไทย ทั้งๆเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกที่ไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยเท่านั้น หากแต่มีการแอบดำเนินการกันมานานแล้วในหลาย ๆ ประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อังกฤษ อิสราเอล เป็นต้น